สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการตีกะลออบจ.เคาะข่าวค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอภารกิจหน้าที่ของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมากันค่ะ อบจ.อุบลราชธานีนะคะลงพื้นที่สำรวจความพร้อมของถนน และก็ศาลาในการเตรียมความพร้อมในการรับเสด็จค่ะ วันที่ 24 ธันวาคม 2566 นายการกันตินัน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการในสังกัด ลงพื้นที่อำเภอสิรินธร โดยเดินทางมาที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ เข้ากราบนมัสการหลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโม หรือพระสิ้นคิด เจ้าอาวาสวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ค่ะจากนั้นเดินทางไปติดตามการซ่อมแซมปรับปรุงถนน และติดตามการดำเนินการปรับปรุงลานจอดรถที่วัดสิรินธรวนาราม หรือวัดภูพร้าว พร้อมเดินทางไปตรวจการปรับปรุงถนนทางเข้าน้ำตกตาดโตนแก่งตระนะ ตรวจการซ่อมปรับปรุงศาลาชมวิวแม่น้ำสองสี ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่วัดโขงเจียม และเดินทางไปยังวัดหนองปะพง ตำบลโนนพึ่ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อตรวจการปรับปรุงเตรียมความพร้อมในการรับเสด็จ สมเด็จเจ้าฟ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร เสด็จมาปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นการส่วนพระองค์ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้เพื่อให้การรับเสด็จเป็นไปด้วยความเรียบร้อยปลอดภัยและสมพระเกียรติอย่างสูงสุด ค่ะมาต่อกันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็ได้จัดโครงการอบจ.สัญจรในพื้นที่ของอำเภอวารินชำราบค่ะ วันที่ 25 ธันวาคม 2566 นายการกันตินัน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการในสังกัด ลงพื้นที่หอประชุมอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นำโครงการอบจ.สัญจรออกให้บริการ ตรวจคัดกรองสุขภาพเคลื่อนที่ บริการซ่อมกายอุปกรณ์ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสและคนชรา รวมทั้งประชาสัมพันธ์ภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีและพบปะหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชนในท้องถิ่น ก่อนนำมาเป็นข้อมูลในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พี่น้องประชาชนตามอำนาจหน้าที่ต่อไป พร้อมกันนี้นะคะ เช้าวันที่ 26 ธันวาคม 2566 ค่ะ นายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะพร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดค่ะก็ได้ลงพื้นที่หอประชุมอำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีนะคะนำโครงการอบจ.สัญจรค่ะออกให้บริการตรวจคัดกรองสุขภาพเคลื่อนที่และก็บริการซ่อมกายอุปกรณ์ให้กับผู้พิการผู้ด้อยโอกาสและคนชรารวมทั้งประชาสัมพันธ์นะคะภารกิจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเช่นเดียวกันค่ะ สืบเนื่องจากหลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมหรือพระสิ้นคิดเจ้าอาวาสวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ค่ะมีจิตศรัทธาให้นายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเป็นผู้แทนนำผ้าห่มจากทางวัดไปมอบต่อให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อบรรเทาความหนาวเย็นในเบื้องต้นนะคะให้กับประชาชนผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาสในสังคมในพื้นที่ของตำบลขี้เหล็กค่ะนอกจากนี้นะคะ นายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานียังได้พบปะพูดคุยกับผู้นำท้องถิ่นค่ะ รวมไปถึงนะคะนายประมวลพิมพ์ลอนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขี้เหล็กพร้อมด้วยคณะผู้บริหารนะคะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อประสานแผนในการให้บริการสาธารณะตามอำนาจหน้าที่แก่ประชาชนในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลขี้เหล็กด้วยค่ะโดยเฉพาะนะคะโครงการโครงสร้างพื้นฐานเช่นถนนสะพานอันจะนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ที่ดีของพี่น้องประชาชนรวมทั้งเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนตอบสนองความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นอย่างแท้จริงต่อไปค่ะ มาต่อกันที่นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะก็ได้นำโครงการอบจ.สัญจรนะคะลงพื้นที่ของอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันที่ 27 ธันวาคม 2566 นายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะพร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดค่ะก็ได้ลงพื้นที่นะคะไปที่หอประชุมอำเภอสำโรงค่ะนำโครงการอบจ.สัญจรออกให้บริการตรวจคัดกรองสุขภาพเคลื่อนที่บริการซ่อมกายอุปกรณ์ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสและคนชรานะคะตลอดทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์ภารกิจหน้าที่ของอบจ.อุบลราชธานีนะคะเพื่อให้ผู้นำในพื้นที่ค่ะได้รับทราบปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นก่อนที่จะได้นำข้อมูลนั้นนะคะ มาบำบัดทุกข์นะคะบำรุงสุขแก่พี่น้องประชาชนตามอำนาจหน้าที่ต่อไปค่ะ และนี่นะคะก็เป็นภารกิจค่ะของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็ส่งท้ายกันนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะก่อนที่จะเข้าสู่ปีพุทธศักราช 2567 นะคะก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะมีความสุขกายสบายใจในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 สำหรับปีนี้สวัสดีมีความสุขทุกท่านค่ะ